สวัสดียามบ่ายค่ะ มาทักทายยามบ่ายแดดฮ้อนนะจ๊ะ ไปเกี่ยวหญ้าหน้าข้าวโพดมาจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดนะจ๊ะ ยายจะไปทำบุญอุบลนำเขานะจ๊ะ จะมาอัปเดตชีวิตบ้านๆ เขาเจ้าแซวว่า โอ้ย จะแม่นขยันเฮ็ดงานตากแดดตากนาย เขาจะบ่เศร้ามีแฮงจักเทื่อพุ่นน่ะ โอ้ยข่อยเมื่อยข่อยก็เศร้าแล้วแม่ใหญ่เอ้ยข่อยก็บ่ข่อยว่าข่อยไหวข่อยก็เฮ็ดเนาะถ้าว่าข่อยเมื่อยข่อยก็นั่งเศร้าห่มนะจ๊ะลมเย็นๆมานะอ่ะข่อยอยากสิบอกว่าข่อยเฮ็ดงานโรงงานน่ะตั้งแต่แปดโมงจนฮอดสองทุ่มนะข่อยยืนจนว่าขาแข็งย่างจนว่าฮอดรอบโลกภาษามาเฮ็ดงานอยู่บ้านนี่บ่ได้เคิงข่อยเฮ็ดงานอยู่โรงงานเด้อพี่น้องเอ้ยว่าแต่ข่อยหาเงินได้หลายไปมึงเวลาข่อยเฮ็ดงานแน่ยามมื้อใดเข้ากะข่อยมันยืนห้องไห้หิวนอนเนาะพี่น้องเนาะภาษามาอยู่บ้านซ้ำนี่บ่ได้เคิงข่อยดอกบ่ได้เคิงคนเขาเฮ็ดงานโรงงานเด้อสิบอกให้จ้ะมันบ่ได้ลำบากดอกพี่น้องอยู่บ้านเฮาเพียงแต่ว่ามันอยู่บ้านเฮานี่สบายสุดๆเฮ็ดงานเมื่อยส่ำใดก็ได้เซาเมื่อยฮ้อนก็เซาเมื่อยก็เซานะจ๊ะแต่ว่าเฮาไปเป็นลูกจ้างเพิ่นมันเซาบ่ได้เด้ถึงเวลาอันวอดังออดดังยังสิได้เซาได้นะจ๊ะแต่ว่าอยู่บ้านเฮาบ่ค่อยมีเงินใช้แค่นั้นล่ะมันบ่มีว่าเออสิ้นเดือนสิมีเงินมีทองจั่งซี้เนาะจ้ะฝากไว้ฝากไว้เด้อจ้าข่อยเฮ็ดงานอยู่บ้านนี่บ่ได้บ่ได้เคิงเฮ็ดงานโรงงานดอกจ้ะบ่เมื่อยจ้ะมีความสุขพร้อม